โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับชาวรถครอบครัวนะครับผม วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ รถบ้านบูมบูมนะครับ สายรถครอบครัวต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Isuzu Mu-X เครื่อง 3,000 นะครับ Iconic ขับ 2 ครับตัวรถเป็นสีขาวสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับผม รถคันนี้เป็นปี 18 จดปี 20 นะครับ กับเลขไมล์ที่น้อยมากๆครับ ฟังแล้วจะตกใจครับ 38,000 เท่านั้นกับไมล์เพียงแค่ 38,000 รถปี 18.20 นะครับผมสำหรับสาวก Isuzu นะครับตัว 3.0 Iconic เป็นที่นิยมมากนะครับฮิตมากๆนะครับผมและตัวนี้สภาพเดิมๆใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะครับ เราจะมารีวิวกันให้ดูแบบสั้นๆนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59 นะครับหรือขับรถฟรี 90 วันสามารถเลือกรับได้เลยครับผม โอเคครับผมเราจะมาดู รีวิวกันแบบ รวดเร็วนะครับผมกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟตัดหมอกล้อแม็กเป็นล้อเดิมนะครับของ Isuzu แม็ก 6 รูนะครับผม ยางยังแน่นๆนะครับใช้งานได้อีกยาวๆ ทั้ง 4 ล้อเลยครับผม แต่ถ้าไม่พอใจผมสามารถเปลี่ยนให้ได้ครับผมจัดให้ได้ กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวติดมาให้ นี่ครับ มีสเกิร์ต รอบๆคันนี้สวยๆเลยครับผมคิ้วเป็นสีเทานะครับ สีออกเทาๆ สเกิร์ตรอบคันอันนี้มีโครเมียมติดมาให้ด้วยครับผม คันนี้ถือว่าแต่งมาได้สวยงามเลยครับผม ข้างบนก็พร้อมติดตั้งแหลกมาแล้วนะครับยี่ห้อ Carry Boy ครับผม ใช้งานกันได้ยาวๆกันไปเลยครับผม มาต่อกันที่ด้านหลังบ้างนะครับ ทางด้านท้ายของ ตัว Isuzu Mu-X คันนี้ นี่ครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สีเทานะครับ แล้วก็มีท่อหลอกมาด้วย4ใบ ถือว่าแต่งมาได้สวยงามมากครับผม รถครอบครัวที่แต่งนิดหน่อย นี่ไฟท้ายเดิมๆนะครับมาพร้อมกับไฟทับทิม แล้วก็คาดด้านหลังด้วยโครเมียมครับผม มีโลโก้ Isuzu และ Mu-X อยู่ทั้งสองฝั่งครับ ทะเบียนคันนี้ 8224 ครับผม จำไว้นะครับหรือถ้าจำไม่ได้ก็แคปรูปส่งมาให้ผมได้นะครับผม นี่ครับล้ออะไหล่อยู่ตรงนี้ และก็ท่อจริงอยู่ด้านล่างนะครับผมล้ออะไหล่สภาพยังใหม่เอี่ยมนะครับเหมือนยังไม่ได้สัมผัสลงพื้น เพราะว่าคันนี้ใช้งานน้อยจริงๆครับเพียงแค่ 30,000 กว่าเท่านั้น คันนี้ยังไม่ได้เป็นเปิดระบบไฟฟ้านะครับเป็นระบบอัตโนมือกดปุ่มด้านล่างเปิดได้ง่ายๆครับผม ด้านหลังก็จะเป็น ที่ใส่ของนะครับผม เก็บสัมภาระต่างๆ สามารถเปิดปิดได้ นี่ครับ ยังไม่มีร่องรอยการชนเลยนะครับคันนี้ รถเข้ามาก็สภาพแบบนี้เลย เราแค่ทำความสะอาดให้นิดหน่อยครับ เบาะด้านหลังสามารถพับได้นะครับผมสำหรับท่านที่มีของเยอะๆนะครับ อันนี้ก็ช่องใส่ของครับ อุปกรณ์การช่าง หรือว่าของเล็กๆน้อยๆต่างๆนี่ครับ เปิดขึ้นมาได้ง่าย นี่ครับใหญ่ๆแบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวว่าที่จะไม่พอครับ ที่เหลือเฟือที่เหลืออีกเยอะ เวลาปิดรถคันนี้ก็ดึงลงมาเบาๆครับง่ายๆ คล้ายๆกับระบบอัตโนมัติครับ แต่ว่าอันนี้เป็นอัตโนมือ ก็สะดวกเหมือนกันนะครับผม โอเคเราไปกันต่อ ด้านหลังมีกล้องมาให้แล้วนะครับ กล้องถอยหลัง ในกล้องเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ซ่อนอยู่ตรงกลาง ตรงโครเมียมด้านหลังครับผม เดี๋ยวเราจะมาดู ภายในห้องโดยสารกันนะครับ ฝั่งคนขับ มือจับเป็นโครเมียมแล้วนะครับ แล้วก็มีปุ่มล็อกอัตโนมัติมาให้แล้วด้วย ใช้งานได้ง่ายครับผม เข้ามาภายในฝั่งคนขับนะครับ คุมโทนด้วยสีดำ พร้อมกับกระจกปรับไฟฟ้า ที่อยู่ในระดับสายตาครับผม สามารถปรับอัตโนมัติได้ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยเดิมๆของ Mu-X เลยครับ ของ Isuzu เลยครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถ control ได้ ลูกเล่นก็เยอะนะครับ ภายในรถนี่คือกลิ่นหอมมากๆ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ทรงสปอร์ตสปอร์ตนะครับ ฟองน้ำยังอยู่ครบๆแน่นๆ ไม่มีตำหนิรอยขีดข่วนหรือฉีกขาดครับ รถคันนี้คอนโซลนี่เดิมๆทุกอย่างทุกอย่างเดิมหมดนะครับ มีจอมาให้ด้วย ถัดลงมาหน่อยก็เป็น Air Auto นะครับ ปุ่ม Engine Start อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับผม ไม่มีการแกะ ภายในของ Mu-X คันนี้ก็ รู้สึกว่ากว้างขวางเหมือนกันนะครับ นั่งได้สบาย สำหรับสายท่องเที่ยวไม่ต้องกลัวเมื่อยครับผม ขับได้ชิวๆ ตรงกลางมี จอมาให้ด้วยนะครับผม สำหรับ ผู้โดยสารที่จะเปิดดูทีวีดูซีรีส์ แอร์มีทุกแถวครับ เย็นฉ่ำแน่นอน สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0902989893 ได้เลยครับผม ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 อยู่นะครับผม หรือขับรถฟรี 90 วัน สามารถติดต่อสอบถามได้เลยครับ ออกรถได้ทุกสาขาอาชีพนะครับผม ก่อนไปนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องรถบ้านบูมบูมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม